อันดับแรกก็ต้องมีสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน มุมฉากครูเอาแบบ ไม่เหมือนเมื่อกี้ นะ แล้วความสัมพันธ์ของด้านสามด้าน ของสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันจะเป็น ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสองจะเท่ากับ ด้าน ประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากที่หนึ่งบวกกับ ด้าน ประกอบ มุมฉากที่สองยกกำลังสอง แล้วครูจะไม่ใช้ A B C นะเดี๋ยวครูจะใช้ตัวแปรอื่นไปก่อน อ่าสมมติครูใช้ H I J H I แล้วก็ J โอเคถามถามทีละคนเลยนะ เอาถามพัดก่อนเลย ด้านตรงข้ามมุมฉากถามพัดนะ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านอะไร
ด้านด้านตรงข้ามมุมฉากเหรอครู
อ่าใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านไหน
ด้าน H
H โอเคเลยนะก็คืออันเนี้ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามมุมฉากเนี่ยคือด้าน H แล้วก็เขียนว่า H กำลังสอง โอเค เอาถามคนต่อไปปุณ ด้านประกอบมุมฉากอันแรก ชอบตัวไหนอยากให้เป็นตัวอะไร
เจ เจครับ
J ใช่ ก็ J กำลังสองเอาอีกคนหนึ่งง่าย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 โฟโต้ โหอันนี้ไม่รู้จะง่ายยังไงละโฟโต้ ด้านประกอบมุมฉากอันที่สอง เอองั้นอธิบายก่อน นะ ด้านตรงข้ามมุมฉากมันมีอันเดียวก็คือเอาง่ายๆด้านตรงข้ามมุมฉากมันคือด้านที่ยาวที่สุดแหละ นะ อันที่เหลือเนี่ยอีกสองอันเนี่ยมันอยู่ติดกับมุมฉาก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากเอาอันไหนเป็นอันหนึ่งอันไหนเป็นอันสองก็ได้ จากนั้นมันมีอยู่สามด้านมี H แล้วมี J แล้วมันก็ต้องเป็น I ก็เป็น I กำลังสอง โอเค นะ อ้าว อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน แล้วไอ้พีทีอย่างนี้แหละเดี๋ยวคือเราเราเห็นน่ะเราเราอาจจะดูว่าส่วนประกอบที่ว่ามันคืออะไรเราไม่ได้ยึดติดกับ A B C ไง แต่นี่ก็คือยกตัวอย่างเอาที่ M N P แล้วกัน M N P ถามใครดีเอาถามภูมิถามภูมิ ถามภูมินะ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านไหน ข้ามมุมฉาก
H ครับ
N นะโอเคด้านตรงข้ามมุมฉากคือ N นะก็เป็น N กำลังสอง โอเค อ้าว โอเปกยังไม่ได้ถามนะ โอเปก ด้านประกอบมุมฉากตัวแรกอยากให้เป็นตัวไหน ตรงนี้ โอเปก ด้านประกอบมุมฉากอยากให้เป็นตัวไหน
เออเอาตัว M ครับ
ตัว M อ่ะโอเคก็ต้องเป็น M กำลังสอง ตัวท้าย ก็ P กำลังสอง นะไอ้หลักสำคัญจริงๆอ่ะไอ้ไอ้สูตรที่ครูให้ว่าเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ยมันคือมาตรฐานแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่เขาไม่ใช้ A B C ขึ้นมาเขาใช้ตัวอื่นขึ้นมานี่บอกว่าเฮ้ยครู เคยเรียนแต่ A B C พอมาเป็น M N P ตายเลย จริงๆแล้วอ่ะ สูตรของเขาเนี่ยไอ้ตรงนี้มันแค่สัญลักษณ์แต่เวลาเขาดูจริงๆเนี่ยสูตรเนี่ยมันจะเป็นสูตรอย่างนี้ ก็คือเราต้องดูด้านตรงข้ามมุมฉากก่อน สายตาของเราต้องดูด้านนี้ก่อน เป็นอันดับหนึ่ง เห็นอะไร จับยกกำลังสองเลย นะ เสร็จแล้วก็เท่ากับรอไว้เลย แล้วที่เหลือมันก็จะเหลือสองตัวเนี้ยมันอยู่ด้วยกันแหละ ไอ้อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากถ้าครูเรียกว่าด้านคู่ฉากก็ยังได้เลยมันอยู่คู่กันไง ฉะนั้นตรงเนี้ย มันต้องอยู่คู่กันมันก็คือเห็นอะไรเห็น M เห็นอะไรก็ P ก็ยกกำลังสองแล้วก็บวกกันเลย อ่าโอเคเอาทีนี้เอา เอาแบบหลอกสายตาอีกแล้วบอกว่าสามเหลี่ยมมันวางแบบไหนก็ได้ไง บอกบางทีเขาเขาไม่ได้หลอกเรื่องหลักการอะไรนักหนาเขาหลอกเรื่องเรื่องสายตาเราอย่างเงี้ย เนี่ยมุมฉากเราเป็นอย่างเงี้ย นะ อ่ะตัวอักษรอะไรดีอ่ะ เอาแบบเป็นภาษาภาษาไทยมากดีกว่า กอไก่ ขอไข่ ขอควาย คนนี้ไม่ตอบโฟโต้มายังเนี่ย
มาแบบ
อ่ะมาแล้วมาแล้ว ฉะนั้นจากจากรูปนี้จากรูปนี้นะโฟโต้นะ ครูจะถามว่า ด้านตรงข้ามมุมฉาก มันคือด้านไหน กอไก่กอไข่หรือกอควายถามโฟโต้
กอไก่อะ
โอเคนะก็คือกอไก่กำลังสอง อ่า เอออ่านไม่ต้องไม่ต้องเสียใจอันเนี้ยอ่านทำได้ครูไม่ถาม นะเออเดี๋ยวครูถามอันยากๆนะ เอาถามพูดอีกทีแล้วกัน ตรงนี้ครูเขียนอะไรดีด้านประกอบมุมฉากอันแรก
คอควาย
คอควายอ่ะโอเคคอควายกำลังสอง แล้วด้านประกอบมุมฉากอันหนึ่งคือด้านอีกด้านนึงก็ด้านที่เหลือนั่นแหละก็คือขอไข่กำลังสองแล้วก็บวกกัน นะ อืม โอเคถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุยใช้วิธีนี้นะแล้วก็ไป เอ่อจะลัดสูตรอันหนึ่ง ไม่ต้องเขียนสูตรข้างบนน่ะ อย่าลืมนะ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองมาก่อนเลยด้านตรงข้ามมุมฉากมาก่อนเลยนะ แล้วก็เท่ากับทิ้งไว้เลยแล้วก็ด้านที่เหลืออีกสองอันก็จะยกกำลังสองมาบวกกัน อ่ะ เราก็ไม่ต้องเขียนสูตรแล้ว ครั้งนี้ครูจะไม่เขียน A B C เนาะ แต่จากเมื่อกี้ ครูบอกว่าเราจะต้องดูด้านตรงข้ามมุมฉากก่อนเราก็ดูเส้นนี้ก่อน นะอันนี้ก็คือ ด้านตรงข้าม มุมฉาก เราก็ดูอันนี้ก่อนพอดูนี้เสร็จปุ๊บดูด้านก่อนไงดูด้านเสร็จปุ๊บเห็นอะไร เห็นสิบห้าถูกไหมก็นั่นแหละก็คือสิบห้ากำลังสองทันทีเลย สิ่งที่เราจะต้องดูก่อนคือด้านตรงข้ามมุมฉาก เห็นเลขอะไรเห็นเลขสิบห้า สิบห้ากำลังสองมาเราเท่ากับรอไว้เลย แล้วไอ้สองตรงนี้ก็จะเป็นคู่กัน อยู่ข้างหลังเท่ากับ ก็ใส่กำลังสองทั้งคู่เลย แล้วทำไงบวกกัน เนี่ย มันจะแยกซีกอ่ะ มันแยกซีกโดย แยกซีกตามเฉียงของของสามเหลี่ยมอ่ะแยกนี้เลยปั๊บแบ่งเป็นสองซีกเลยสิบห้าอยู่ตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายเนาะส่วนด้านประกอบมุมฉาก x กับเก้าที่อยู่ติดกันกับด้วยมุมฉากน่าจะอยู่ด้วยกัน เนี่ย เราก็ไม่ต้องสนใจกับเรื่อง A B C แล้ว นะ อ่า แล้วทีนี้มันก็จะมีปัญหาอีกต่อหนึ่งอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ช่วยให้มันลดความสับสนเรื่อง A B C ไปนะดูด้านตรงข้ามมุมฉากไว้ก่อนเลยเห็นอะไรเขียนยกกำลังสองทันที อ่ะอันนี้ก็ทำให้เสร็จก่อนนะ อ่าอันนี้ก็กลายเป็นสองร้อยยี่สิบห้า ไม่ต้องถามว่าได้ยังไงไปคูณเอาสิบห้าคูณสิบห้า x กำลังสองเอาไว้อันนี้คือเก้ากำลังสองคือเก้าคูณเก้า x อยู่กับตัวเลขไม่เหมาะนะตัวเลขมันต้องอยู่กับตัวเลข แต่จีก็จะเป็นลบ อันนี้ก็ลบปกตินะห้าลบห้าลบหนึ่งกลายเป็นสี่ อันนี้ก็สองลบแปดได้ก็กลายเป็นสิบสองนี่เหลือหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสี่นี่ก็กลายเป็นหนึ่ง อันนี้ก็ง่ายหน่อยมันอยู่ในสูตรคูณ นะ อันนี้ทวนอีกทีหนึ่งไอ้ตรงบรรทัดเนี่ย x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ยังไม่จบ การแก้สมการเราต้องการ x ตัวเดียว x ตัวเดียวอันนี้ก็คือวิธีการถ้าเจอ x กำลังสองเท่ากับตัวเลขตัวหนึ่งเนี่ย x กำลังสองความหมายมันคือ x คูณกับ x มันคือ x คูณตัวเอง เราก็ต้องดูว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยมันคือเลขอะไรที่มันคูณตัวเองอันนี้มันอยู่ในสูตรคูณไม่ไม่ยากมันคือสิบสองคูณสิบสอง เนี่ยถึงบรรทัดถึงบรรทัด x กำลังสองเท่ากับตัวเลขตัวหนึ่งเนี่ย ตัวเลขตรงนั้น ต้องเป็นตัวเลขที่มันคูณตัวเองถ้าเรานึกถึงสิบสองก็สิบสองคูณสิบสองก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โอเคถูกต้อง คำตอบของเราก็คือไอ้ตัวเลขตรงนี้แหละคือ x ก็เท่ากับสิบสอง อ่า แล้วอย่างเงี้ยมันจะใช้ได้สองบทก็คือบทพิทาโกรัสอันหนึ่งกับบทจำนวนจริงอันหนึ่ง จริงๆหน้าหน้าพวกนี้มันคือหน้าที่เอาไว้ให้เราอะทำแบบฝึกหัด มันจะได้คล่องมืออะนะ อ่ะโอเค ถ้าเอาแบบไม่มี A B C นะ
สิบครับ
ฮะ
สิบ
<laughs> เดี๋ยวนี่ถ้าถ้าครูมีแบบว่าชิงชิงรางวัลให้ให้ขนมนี่เราได้คนเดียวแน่ๆเลยอ่ะถูกนะอ่ะถูกต้องเลย เอาแบบ ใช้กำลังสองแต่ไม่ต้องเขียน A B C นะ สายตาเราต้องดูเส้นนี้ก่อนเลย ซึ่งเส้นนี้เขาเรียกว่า ด้าน ตรงข้าม มุมฉากดูเส้นดูเส้นที่ไม่ยาวที่สุดก่อนเราเห็นอะไรโอเคเราเขียนตัวเลขนั้นนะยกกำลังสองทันทีเราก็เท่ากับรอไว้เลย เราก็จะเหลือสองตัว สองตัวที่เหลือเนี่ยแหละต้องยกกำลังสองแล้วบวกกัน นี่ไง แบบนี้ นี่ครูครูละเรื่อง A B C ไปเลยเพราะจริงๆแล้วเวลาเราทำเนี่ยมันก็คือแค่นี้แหละ นะ แต่จริงๆถ้าถ้าสมมติเราทำคล่องกว่านี้นะ ครูมีลัดกว่านี้อีก แต่มันไม่ใช่ลัดอะไรนักหนาหรอกมันก็คือบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามนั่นแหละ ครูจะตัดไปทีละบรรทัด อย่างสอนสองวันแรกเนี่ยมันจะมีบรรทัดที่หนึ่งคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะสองบรรทัดที่สามครูบอกเฮ้ยบรรทัดนั้นไม่ต้องไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่มันจะต้องดูอะไรก่อนอ่ะ โอเค พอได้บรรทัดนี้มา <coughs> อย่างที่บอกอ่ะไอ้บรรทัดตรงเนี้ย เดี๋ยวพอไปถึงบรรทัดบรรทัดอันนึงเนี่ยที่มันเป็น x กำลังสองนะครับตัวเลขบรรทัดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอก อ่ะ อันนี้คูณปกตินะยี่สิบหกคูณยี่สิบหกไปตั้งคูณเอาแต่ครูจำได้แล้วสองสองวันจำได้แล้ว เนี่ยอันนี้มา อันนี้ก็สองสองวันก็จำได้แล้วนะ อ่าได้อันนี้มา อันนี้ x กำลังสองอยู่กับตัวเลขไม่ได้ไม่ได้แต่สมการตัวเลขมันต้องอยู่กับตัวเลขจริงก็หกเจ็ดหกห้าเจ็ดหกมันบวกอยู่ไม่ได้เป็นลบ ห้าเจ็ดหกลบกันเป็นหนึ่งร้อย นี่ไงพอมาถึงบรรทัดนี้ก็อันนี้ไม่ยากมันอยู่ในสูตรคูณ ร้อยคือ สิบคูณสิบ นะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายคือต้องมี x ตัวเดียวอ่ะแล้วตัวเลขตัวเนี้ยที่มันซ้ำกันนั่นเอามาตัวเดียวตอบแล้วจบแล้ว โอเค <coughs> หลักการมันมีแค่นี้พูดซ้ำวันที่สามแล้วหลักการมีแค่นี้ ยุ่งหรือไม่ยุ่งอยู่บรรทัดนี้แหละว่าตัวเลขมันเยอะไม่เยอะ นะ เอาง่ายๆไปทำซ้ำทำเองจริงๆอ่ะทำสักสามวันรู้เรื่องแล้วคล่องแล้ว นะถ้าทำนะ อืม คือ เออมันเหมือนมันเหมือนอย่างนี้จะบอกงี้ เหมือนครูสอนทำอาหารน่ะเอออย่างเช่นอย่างเช่นสอนทำขนมปังบอกครูก็สอนบอกไปนี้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 พอเราลองไปทำดูเฮ้ย ทำไมไม่อร่อยวะหรือว่าตอนที่เรานวดแป้งนวดนวดนวดใช้เวลานวดนานไม่พอหรือว่าใช้แรงน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการปรับให้มันเข้ากับวิธีของเราไงนึกออกไหม แต่ถ้าใครไม่เคยทำเลยแล้วอยู่ๆก็แบบเอ้ยเดี๋ยวต้องต้องไปทำขายเดือนหน้าแล้วแต่ไม่เคยฝึกเลยอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะได้เรื่องไหมล่ะ นึกออกเนาะ อืม